จ้า สวัสดี FC ทุกคนทั่วประเทศไทย มื้อนี้ย่ากะสิมาปล่อยรัฐบาลไทยจ้า คืองวดที่ผ่านมา ย่ากะฟันธงไปที่ 1771 แล้วก็มี 64 46 แต่ย่ามัก 7447 เอาบ่แม่น มักไอ้ 7117 ที่นี่ทั่วประเทศไทยก็คงจะได้ เพราะว่างวดที่ผ่านมา มื้อนี้ย่าก็สิเอาแนวทางมาให้ FC ทุกคนที่ฮู้จักย่าทั่วประเทศไทย ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ จ้า ขอให้มีทุนคุณทรัพย์ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีทุนได้จุนเจือครอบครัว ความทุกข์ความยากความลำบากก็อย่าบังเกิด ย่าขอให้อวยพรให้ลูกให้หลาน พ่อๆ แม่ๆ ที่ฮู้จักย่าทั่วประเทศไทย ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดก็ให้สมพรสมหวังจ้า เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 วันที่ 2 เดือนพฤษภาจ้า ก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ลูกหลานที่ฮู้จักย่าติดตามมาตลอด ก็ขอให้รวยๆ ขอให้ได้จ้า เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งค่ะ จ้า มื้อนี้ก็คือวันที่ 26 เมษายนนะคะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเลขรัฐบาลไทยงวดสิมานี่ค่ะ มื้อนี้ก็คือย่าสิปล่อยตัวเด่นตัวเด็ด ย่าฟันธงให้เลย ก็คือ 17 7 เอ้ย 18 81 อันนี้ก็คือฟันธงเลย ย่าชอบ ย่าฮักมักหลาย ก็ขอให้ FC ทุกคนที่ติดตามย่ามาตลอด ก็ขอให้รวยๆ ทั่วประเทศไทย พอที่จะได้มาสร้างบุญบารมี ทีนี้ก็คือตัวเด่นย่าให้ไปสี่คุ้มสี่ข้านก็คือ 70 75 ฟันธง 18 81 อันนี้มักแฮงมักหลายค่ะ ตัวนี้สามตัวย่าเด่นไปที่ 270 ตัวรองก็คือ 720 แล้วก็ 709 จ้ะ ก็ขอให้แคปหน้าจอไว้ อย่าให้พลาดจ้ะ เพราะว่างวดนี้ย่าก็คือปล่อย สิบ่มีโค้งสุดท้าย ปล่อยแล้วปล่อยเลย ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกๆ คนเด้อจ้ะ บ่ว่าแต่อยู่ทางต่างประเทศ บ่ว่าแต่อยู่ประเทศใดก็แล้วแต่ที่ฮู้จักย่า ที่กดไลค์กดแชร์ ได้มาสร้างบุญบารมีนำกัน ถ้าได้งวดนี้ย่าสิได้มาสร้าง อันของตำหนักของย่านาคีบารมีนำโชค ก็คือสิเอาพญานาคมาได้กราบได้ไหว้ มาขอพรขอโชคขอหมาน ก็ขอให้รวยๆ ทุกคนให้มั่งมีศรีสุขจ้า จ้า ย่าก็ขอขอบพระคุณที่พ่อๆ แม่ๆ ที่โอนปัจจุปัจจัยได้มาเปิดแสงสว่างในทางวัดทางวา ย่าก็เฮ็ดให้ผ่านไปแล้ว ทีนี้ย่าก็อยากขอบุญบารมี ถ้าเลขรัฐบาลไทย งวดวันที่ 2 พฤษภานี่ ย่าสิขอสร้างย่านาคีบารมีนำโชค ก็คือสิมาเฮ็ดศาลองค์พญานาคของย่านาคี เพราะว่าย่าได้เว้าหลายเทื่อหลายหนแล้ว แต่บ่ทันได้มี ได้แต่ไปสร้างทางวัดทางวา บัดนี้ย่าสิขอบุญบารมีลูกหลาน พ่อๆ แม่ๆ ลูกหลานที่ได้โชคได้หมาน ก็ขอให้อนุโมทนาสาธุ ขอให้โชคให้หมานทุกๆ คน ให้โชคดีมั่งคั่ง ก็ขอให้พลิกชีวิตมาทางด้านดี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรสมหวัง บ่พอสิได้ก็ขอให้ได้ บ่พอสิมีก็ขอให้มี ขอให้คุณพระคุณเจ้า คุณพระอริยเมตไตรจงปกป้องรักษา ให้อยู่ดีมีสุขทุกๆ คน ถึงหน้าถึงตาจ้า สวัสดีค่ะ